เย้
เมื่อกี้มือฟาดกัน วันนี้ค่ะพี่แก้มเราจะมา react Official Pilot The Last Case คดีสุดท้าย
The Last Case คดีสุดท้าย เออ
เครียดมากเลยอ่ะ อยากพูดให้ลงล็อกตรงกันเมื่อกี้เครียดมาก คือใครที่ติดตามช่องเราแล้วเคยเห็นก็คือจะเห็นว่าเราเคยไปติดตามแล้วที่แบบว่าตอ่นเขามีแบบ
ใช
casting เนาะ
casting ค่ะ
นักแสดงมาแล้วก็บอกเลยว่ามีแบบว่า ประมาณ เอางี้เลยแล้วกัน หลายคนคือแทบทุกคนเลยที่เราจิ้มไว้ว่าได้แสดงแน่
ถูกต้อง แล้วก็เข้านะ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเรามีสิทธิ์ไปเลือกนะหมายถึงว่าเราแอบ
ใช่ เราแอบแอบจิ้มอืม
กระซิบกันเออ ว่าน้องคนนี้ต้องได้แน่เลย คนนี้ต้องได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วพอมาเห็นว่ามีนักแสดงมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็น่าติดตามมาก
ใช่ใช่คนนี้ได้เลย น่าติดตามมาก ใช
มาก ๆเลย
่
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พี่แก้มแต่ว่าก่อนไปค่ะ
ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะพี่แก้มพูดคุยคอมเมนต์
เยอะเยอะ
จะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรามาก เผื่อว่าซีรีส์มา เราจะได้แบบรีอง react
ใช
ถ้ากระแสตอบรับดีเนาะ
่ ใช่
บอกเลยว่าเรื่องนี้คือน่าดูและน่าสนใจมาก
มาก
คือแค่จากชื่อเรื่องอะทุกคน The Last Case คดีสุดท้าย
ใช่ พี่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่
เนาะ
น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ที่แน่ๆก็ต้องมีการไขคดงคดีกันแหละ
เออ ให้มันมีอะไรมาน่าสนใจแบบนี้แหละ
เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะ ค่อยมามอยเนาะไปดูกันค่ะ
ไปค่ะไปกันเลย
อุ้ย
อ๋อ เอาสิ พี่ขนลุกเลยอ่ะ เพราะว่าเสียงเล่นใหญ่เวอร์
จริง
ดูดูน้องตกใจแบบตกใจจริงจังอ่ะ
ซี บี อาร์ ที่ วี วี ไอ พี โอ ซี บี อาร์ ที่ วี วี ไอ พี น้องเขาเป็นหมอจริงด้วยนี่ใช่ไหมใช่
นั่นแหละ
โอ้โอ้
นัด โอ้ยภาพดีมากเลยอ่ะ
ตอนที่ฉันอยากเป็นหมอ ฉันก็แค่คิดว่าอยากจะช่วยชีวิตคน
อย่าบอกนะตาย
แต่ฉันลืมไปว่า
ตาย
หมอน่ะก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน
อุ้ย
ไอ้ย่า
ตอนนี้ขึ้นว่าความครั้งแรก เราเองก็นอนไม่หลับทั้งคืนเหมือนกัน
อุ้ยสวยมาก
สวยมาก
คุณคือ
ใครนี่คนนี้อัยการ ทนายความไม่รู้เลย
ตะวัน
ตะวันนะคะ
อัยการอัยการ
เป็นทนาย
อ้าวทนายโทษค่ะ
ทนาย
สกายค่ะ เป็นหมอ
เป็นหมอ
รู้ค่ะ แล้วก็รู้ด้วยว่าคุณ ไม่ได้เป็นคนฆ่าผู้อำนวยการ
อ่า
เฮ้ยมีคนแอบฟัง
ใครอ่ะ
หรือเปล่า
ศาลอาญาคดี
ไม่ใช่
อ๋อ
นี้นัดสืบพยานระหว่าง นางวีรวรรณ ภพภูริไพศาล โจทก์ และแพทย์หญิงกานต์รวี โชติชนะโชติการ จำเลย
อันนี้ตำรวจ
ฐานกระทำการประมาทจ่ายยารักษาผิดประเภท
อืม
ให้แก่นายธนันชัย
อ๋อ มันต้องมีเงื่อนงำ
ภพภูริไพศาล สามีของโจทก์ อันเป็นเหตุให้ผู้ป่วยถึงแก่ชีวิต
มีคนจ่ายยาผิดประเภท โอ้ย
อ่า
บางทีการอยู่คนเดียวบนโลก มันก็เหงานะพี่
อ้าว
เอา
เฮ้ยเด็กคู่นี้ดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
โอ้นัท สุดยอดเลยอ่ะนัท
น่าจะทำถึงอะดูทรง
ถึงมากอ่ะนัท โอ้โห
มีคนมานั่งเป็นเพื่อนด้วยก็ดีเหมือนกัน
อ่าเอาสิ แต่คุณหมอทำพี่ขนลุกมาก
เนาะ
โอ้ my god
แต่ทำไมต้องคดีสุดท้ายอ่ะ ไม่ได้มีตัวหลักคนไหนตายใช่ไหม
เดี๋ยว
ก็อยู่ๆอยู่ๆก็เพิ่งมาคิดไง
คดีสุดท้าย
ปังมาก
ปังปุริเย่สุดเรื่องนี้ฟันธงว่าดังค่ะแมสด้วยค่ะ
แต่ทำถึงจริงนะหนูแบบช็อกเลย
พี่ก็ช็อก
เออคือเอาง่ายๆคือ แบบพูดแบบบ้านๆนะคือเนื้อเรื่องเข้าใจง่าย
อืม จ้า
รู้ว่าเขาแบบว่าสืบหาคนที่แบบว่าคือมีคนตายใช่ไหมแล้วคุณหมอก็ถูกเข้าใจผิดแต่ที่จริงมีคนให้ยา
คนตายค่ะ ใช่ ถูก
ผิด
อืม
โอ้ my god คือเข้าใจง่ายอย่างไม่ปวดหัว
นี่ เออทำไพลอตมาให้แบบเข้าใจง่ายแล้วน่าติดตามอ่ะ
เออ ใช่
เฮ้ยเจ๋งว่า
อันนี้ดีจริงคือเราไม่ต้องมาแบบนั่งเดาว่ามันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชอบ
ตอนแรกอะหนูอะนึกว่าเขาจะเปิดอะไรให้มันดูมีความลับพี่แก้มนึกออกใช่ไหมให้เราแบบเฮ้ยเราต้องไขเหรอเราต้องอะไรยังไง
อ่าเข้าใจ แล้วอะไรอีกเหรอฉันงงอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ หนูคิดแบบนั้นจริงๆแต่พอแบบโหเปิดมาอย่างนี้คือแบบชอบเลยในการที่เฮ้ยดีว่ะเราไม่ต้องแบบว่าพยายามมาแบบให้ปวดหัวเยอะอะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือบอกบอกมาให้บอกคดีมาให้เราเลยว่าเขาจะทำอะไรกันไขอะไรกัน
ถูกต้อง
แต่แต่มันคงมีอะไรมากกว่านี้อยู่แล้วแหละ
แน่นอน
อืม พอดูจากอืมหนูเราจะพอดูจากภาพพี่แก้มดูดิ
พี่ชอบหมดเลย ดูนี่ภาพเสียง
อ่า
production คือโอ้โหสุดยอด
เปิดมาแบบโหไม่ธรรมดานะ
มุมกล้องคือแบบอุ้ยรู้จักมีลูกเล่นทุกอย่างเลยอะ
ใช่ สีเสือแสงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดูดิตอนมืดๆดำๆอะไรรู้จักแบบว่า
อืม
pan ออกไปให้มันแบบเนาะมีความดำมีความมืดมีความครอบงำมีความอะไรที่แบบ
อืม ใช่ ใช่ อะไรที่แบบมีความแสงแดงๆเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
น่าดูแล้วคือแต่ละตัวละครถ้าดูดีๆอ่ะเขาก็พยายามให้เห็นถึงความสัมพันธ์
ใช่
อ่าเอออย่าง
ฉันเดาได้แล้วหนึ่งคู่หมอกับคุณทนายอืม
คุณหมอกับทนายใช่ไหมเขาก็แบบว่าอ่าน่าจะปิ๊งกันแหละอ่ะแต่ตัวตัวละครอื่นอาจอาจจะมีคนที่น้องอะตอมเล่นก็อาจจะแอบชอบหรือเปล่าเขาแอบมีแอบมอง
แน่นอน แอบชอบออบแอบชอบคุณ
คุณหมอ
คุณหมอเพราะน้องอะตอมเป็นพยาบาล
แล้ว ใช่ไหมแล้วเพื่อนก็เข้ามา
เออ
เพื่อนก็เข้ามาแบบอะไรให้จุ๊ๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อะตอมก็ไปมี
อืม เออเออ
something กับน้องอีกคนนึงที่นั่ง่กันอยู่ตรงบันได
กับ ใช ถูกต้อง
แล้วก็มีคู่ตำรวจอีกที่เขาสืบหาคดีอะไรกันสักอย่างอ่ะที่ส่งไฟกันอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ อันนั้นก็น่าจะคู่กัน
เออแต่ทุกคนพูดก่อนนะว่าถ้าเราพูดอะไรผิดไปขอโทษด้วยหนึ่งเราก็จำจำอาชีพไม่ได้เป๊ะๆสองชื่อจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อืม
จำได้แค่ตะวันนี่แหละคือน้องจีนี่เล่นใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
น้องชื่อจีนี่ใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะถ้าจำผิดขอโทษด้วย
อืมอืม
คือบางอย่างดูหลายเรื่องแล้วมันก็ตีกันเข้ามาเนาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจำอาชีพหรืออะไรสลับสับเปลี่ยนสับสนเนี่ยต้องขอโทษไว้ก่อนเลยอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะทุกคน
นั่นแหละ
โอ้ย
แล้วแบบว่าสาม
ถูกใจมาก
สามนาทีอะที่จริงอะสำหรับหนูว่าถือว่าเยอะนะแต่พอดูแล้วหนูมองว่าน้อย
อืม แป๊บเดียวมาก คือทุกคนดูจังหวะนะทึมทึมทึมพี่ยังอยู่ในทึมในในในหัวใจพี่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ไพลอตสามนาทีแบบบางบางเรื่องอะเราอาจจะเบื่อแล้วแต่เรื่องนี้คือแบบว่า
สับปุ๊บ
น่าดูมาก
สุดยอด
เร็ว เอออันนี้คือแบบเป็นหนึ่งเรื่องที่หนูรอเลย
เออสมการรอคอยมากอ่ะพี่จะบอกเลยว่าแบบว่าถึงแบบว่ามาช้าแต่มานะ
ใช่ อืมเราเราอาจจะไม่ได้ดูหญิงหญิงบ่อยด้วยเนาะแต่หนูก็ยังไม่เคยเห็นหญิงหญิงสไตล์นี้นะ
อืม สไตล์นี้ยังไม่เห็นถูก
โอ้หนูยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยดู
พี่ชอบ
ส่วนใหญ่หญิงหญิงเราก็ดูแต่แบบของในประเทศไทยอยู่แล้วเนาะพี่แก้ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งนัทกับพี่แก้มก็ยังไม่เคยเห็นอ่านี้พี่แก้มชอบและหนึ่งนัทก็ชอบและสอง
พี่ชอบ พี่ว่า production เขาเหมือนต่างประเทศเลยนะ
เอออันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
จริงไหม คือเหมือนแบบอินเตอร์เลยอ่ะคือมาแบบ
เนื้อเรื่องเขาด้วยพี่แก้ม
เออเนื้อเรื่องด้วยแล้ว
หนูว่ามันแปลกใหม่ดี
ใช่เนื้อเรื่องแปลกใหม่แล้วก็มุมมุมทุกอย่างของเขาอะการสื่อออกมา
อืม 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 อืม
แสงสีเสียงทุกอย่าง
แล้วอาจจะเป็นด้วยความที่เราไม่ใช่ผู้หญิงหวานมากด้วยไหมพี่แก้มแล้วพอแบบว่ามาเห็นอะไรเงี้ยให้มันดูน่าตื่นเต้นเนาะเออมันอาจจะแปลกใหม่ด้วยแหละไม่ได้แบบว่าไม่ได้หวานแหววซ้ำๆเดิมๆอ่ะ
เออ อืม แปลกใหม่ ถูกต้อง
แล้วพอแบบมาเห็นแล้วคือแบบอุ้ยน่าดูมากมากจริงๆอ่ะ
มาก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 ๆเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องรอติดตามนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เนาะก็น่าดูจริงๆค่ะทุกคนรอติดตามเลย
น่าดูมากน่าดู
เพราะฉะนั้นห้ามลืมเลยค่ะพี่แก้ม
ห้ามลืมที่สุดค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะอุ้ยทำไมลิ้นพันๆเอาไหม
<laughs>
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอ่ะก็มาอัปเดตพวกเราได้เลย
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆเผื่อว่าจะปล่อยอะไรเพิ่มมาอย่างเงี้ยแฟนคลับก็มาบอกกันได้
ต้องค่ะ
เราจะได้ดูนะคะทุกคนมีมีความคิดเห็นยังไงมาเม้าท์มอยกันได้เลย
อืมจริงค่ะ
เนาะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย